ถึงแล้วนะคะ สนามบินดอนเมือง กำลังจะเดินทางไปงานปิดไรอัลที่ขอนแก่นค่ะ วันนี้แสดงกี่โมงเนาะ
Immediately. Thank you.
วันนี้แสดงบ่าย 2เนาะ เจ้าของบอกเองนะ วันนี้ลูกไรอัลแสดงบ่าย 2 โมงนะคะ เดี๋ยวสามารถติดตามดูสำหรับคนที่จะดูไลฟ์สดนะคะ Facebook น้าปา นิภาประดิษฐ์นะคะ ส่วนคลิปก็เดี๋ยวจะเก็บให้ผ่าน Mam ChanNaL นะคะ เครื่องจะขึ้น 10 โมง 40 ตอนนี้ก็เริ่มเรียกโซน 1 แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นค่ะ บ่าย 2 โมง
โรงงานสุดท้ายขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณพงษ์พิชิตค่ะคุณพงษ์พิชิต
1 ธันวาคม 2567
และคุณสาตราค่ะ คุณ
เออ แม่น่าจะตั้งชื่อหนูว่า
ผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ BD
คณะของเราวันนี้
BD 102 ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย กรุณาแสดงตนขึ้นเครื่องโดยด่วนค่ะ โดยด่วน ณ ประตูทางออกหมายเลข 35 ประตูทางออกหมายเลข